เจาะภูเขาทั้งลูกเฮ็ดเป็นร้านอาหารจ้า นี่ล่ะประตูเข้า น้ำตกน้ำตกลงจากโขดหินน้ำตกน้ำตก เกิดเองเด้อนี่ต้นข่าหลวงต้นข่าหลวงเกิดเองจ้าต้นข่าหลวง
Und, ja, aber nicht richtig Englisch, immer so.
Sicher?
Ja, so ein bisschen
Alles gemischt.
Alles gemischt und so ein bisschen switchen zwischen allem.
Thai, Deutsch, alles.
Ja. Wenn Sie oben sind bei Sarosa.
Ah, Sarosa, ja,
Oben, weißt du, wohnt ja bei mir oben, ja.
Ja.
Nachher, Sie verstehen, ja.
มาเบิ่งเตาย่างมาเบิ่งเตาย่าง
เอาไปมาแล้วสิยามนอนเว้น
อันนี้เตาย่างจ้าหลังคาปลูกหลังคาอย่างดีเตาย่างเตาย่าง
บ่เหิงมันเทื่อก็สอง
งามมาก
ชั่วโมงไป
เนี่ยเลื่อนออกได้เลื่อนออกได้ เลื่อนของเลื่อนออกได้
เอาเด้เอาเด้เอาเด้น้ำมุนเอาเด้พงสารน้ำมุนเอาอยู่เด้
เตาย่างเนื้อเห็นว่าเป็นตาแซ่บบ่นี่เป็นตาแซ่บบ่นี่เป็นตาย่างบ่นี่ เนี่ยอยากได้อยากได้เด้เนี่ยอยากได้เด้เนี่ย เนี่ย ไว้ถ้าย่างเนื้อ ขี้เถ้าก็ลงตารางพุ่นน่ะ เฮ็ดดีบ่ดีบ่ มีหลังคาอย่างดีพุ่นน่ะ เอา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 โอ้ยพังบ่ล่ะ มาเบิ่งเตาย่างมาเบิ่งเตาย่าง
เอาไปมาแล้วสิยามนอนเว้น
อันนี้เตาย่างจ้าหลังคาปลูกหลังคาอย่างดีเตาย่างเตาย่าง
บ่เหิงมันเทื่อก็สอง
งามมาก
ชั่วโมงไป
เนี่ยเลื่อนออกได้เลื่อนออกได้ เลื่อนของเลื่อนออกได้
เอาเด้เอาเด้เอาเด้น้ำมุนเอาเด้พงสารน้ำมุนเอาอยู่เด้
เตาย่างเนื้อเห็นว่าเป็นตาแซ่บบ่นี่เป็นตาแซ่บบ่นี่เป็นตาย่างบ่นี่ เนี่ยอยากได้อยากได้เด้เนี่ยอยากได้เด้เนี่ย เนี่ย ไว้ถ้าย่างเนื้อ ขี้เถ้าก็ลงตารางพุ่นน่ะ เฮ็ดดีบ่ดีบ่ มีหลังคาอย่างดีพุ่นน่ะ เอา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 โอ้ยพังบ่ล่ะ นี่ล่ะภูเขาอันนี้เจาะเฮ็ดร้านอาหารทั้งใต้เจาะเป็นร้านอาหาร เนี่ยเจาะเป็นร้านอาหารทั้งใต้เนี่ย เต็มหญ้าตากฝน
เขาชาติแบบนี้เสีย
ร้านอาหารอันนี้เฮ็ดในภูเขาร้านอาหารอยู่ในภูเขาเด้อนี่
เสียบางทีก็จ่ายการ์ดนะ
ในภูเขาเลยเนี่ย
มีวิธีเสียแหล้วเนาะมันสิไปจ่ายเป็นชาติฟรีได้จังได
เป็นร้านอาหารในภูเขาทั้งลูกเด้อจ้าร้านอาหารจ้านี่ เคยเห็นบ่ เจาะเนี่ย1997เนี่ย เจาะภูเขาเฮ็ดร้านอาหารจ้ะ อยู่ในเนี่ย
โอ้ยยังปืนภูเขาอีกข้างหนึ่ง
มาดูวัวมาดูวัวกัน